แก้วกาแฟแบบนี้นะคะ
เหลี่ยมแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะตัดขึ้นไป
ประหยัดพื้นที่และได้ประโยชน์จากการใช้แก้วกาแฟเก่าๆสวัสดีค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาใช้ประโยชน์จากแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ แก้วกาแฟเหลือๆแบบนี้นะคะ เราจะมาใช้ปลูกต้นหอมกันค่ะ แล้วก็ปลูกเรียงกันไว้นะคะ หลายๆแก้วนะคะ สลับกันเลยค่ะ อาทิตย์นี้ปลูกหนึ่งแก้ว อาทิตย์หน้าปลูกอีกหนึ่งแก้ว เราก็จะมีต้นหอมไว้ทานได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะใช้วิธีปลูกแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เตรียมแก้วกาแฟกันเลยนะคะ เราก็จะตัด ตัดแก้วไว้เป็นแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดขึ้นไป ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ตัดไว้สักสามมุมนะคะ สักสามมุมนะคะ ให้อยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ตัดขึ้นไปขึ้นไปแบบนี้นะคะ ส่วนแถวที่สองนะคะ เราก็ตัดสับหว่างนะคะ สับหว่าง สับหว่างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดขึ้นไปเลยค่ะ แถวที่สองเราก็สับหว่างนะคะ สับหว่างช่อง เพราะแก้วแก้วกาแฟรุ่นนี้เขาเขาจะบางนะคะ เขาจะบางตัดง่ายนะคะ ก็เลยทำให้เราตัดได้ง่ายนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สับวางตรงนี้อีกนิดนึง นี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเจาะรูนะคะ เจาะรูเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เจาะตัดแล้วก็เราก็พับมุมเข้าไปเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เจาะก้นเพื่อระบายน้ำ แล้วก็เจาะข้างบนไว้เพื่อทำที่แขวนห้อยนะคะ เราเราจะได้มีพื้นที่ประหยัดพื้นที่นะคะ เราใช้แก้วแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเตรียมมะพร้าวสับนะคะ ใส่ด้านล่างก้นไว้ก่อน แล้วก็เตรียมดินนะคะ แล้วก็เอาต้นหอมมาเสียบเข้าตรงช่องนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเตรียมต้นหอมเตรียมดินใส่แก้วไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปปักชำกันค่ะ อันนี้ตรงก้นตรงก้นเขานะคะ เราก็ตัดตรงตรงหัวเขาแบบนี้นะคะ ตัดตรงหัวเขาแบบนี้นะคะ เราก็เอาเปลือกออกเล็กน้อยนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก หก หกหัวนะคะ จะใช้ทั้งหมดหกหัวนะคะ ไอ้ต้นหอมหัวหอมอันนี้หัวหอมเก่านะคะ ถ้าดูแล้วเขาไม่ไม่รอดเราก็อย่าเอานะคะ เพราะว่าเราจะปลูกเอาไว้กินใบนะคะ เราจะปลูกเอาไว้กินใบ ปกติเราปลูกใส่กระถางไว้แล้วนะคะ บางส่วนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปลูกอันนี้สำรองไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ประหยัดพื้นที่ เพราะที่เราปลูกไว้ก็คืออยู่ในกระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ที่เราปลูกไว้ในกระถาง ปลูกไว้กินครัวเล็กๆนะคะ ปลูกไว้เล็กน้อยค่ะ เราก็ปลูกเอาไว้ นี่นะคะ เราก็ปลูกเสริมไว้เรื่อยๆค่ะ เราก็ได้มีกินตลอดนะคะ กินได้เรื่อยๆ เราประหยัดประหยัดต้นทุนในการปรุงอาหารได้เลยนะคะ นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ ประมาณหกหัวเพราะเราเจาะเจาะช่องแก้วไว้หกหกช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินใส่แก้วกันเลยค่ะ ค่ะ เราทำให้ดินเปียกเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็เอาหัวหอมเสียบเข้าไปตรงช่องที่เราตัดแบบนี้นะคะ ตรงช่องที่เราตัดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้ ดินเปียกนะคะ เพื่อที่จะได้ยึดเขาอยู่นะคะ นี่นะคะ นะคะ เราก็จะได้ สาม สามมุมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ได้สามมุมแบบนี้ แล้วก็ทำชั้นที่สองนะคะ แล้วก็ดินใส่ไปก่อน แล้วก็เติมน้ำนะคะ ค่ะ และชั้นที่สองนะคะ เราก็เอาหัวหอมใส่ตรงช่องที่เราเจาะรูไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่จนครบสามมุมเลยนะคะ ใส่จนครบสามมุมเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เมื่อเราได้รอบสาม แถวละสามนะคะ มีสองแถว แล้วก็เอาข้างบน อีกสอง อีกสองหัวเลยนะคะ ใส่ข้างบนอีกสองหัวเลยนะคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ทำ ทำที่ห้อยแฝง แล้วก็เอาลวดนะคะ เอาลวดนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ มาทำที่แขวนนะคะ เราก็จะงอ งอปลายด้านล่างนะคะ เพราะเราเจาะรูไว้สองรูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่ห้อยแขวนเขานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาใส่รูไว้เลยค่ะ ใส่รูที่เราเจาะไว้เลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้ปลูกต้นหอมในแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ยังได้กินใบต้นหอม ใช้แก้วกาแฟให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ แก้วกาแฟเหลือๆที่เรา กินแล้วนะคะ แล้วก็อย่าทิ้งแก้วนะคะ เอาแก้วมาใช้ประโยชน์แบบนี้ก็ปลูกต้นหอมได้นะคะ ประหยัดพื้นที่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วแหละค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ